สวัสดีครับ พบกับ Doctor Green Channel เป็นประจำครับ วันนี้ผมนำเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอันดับหนึ่งจากอินเดีย มารีวิวให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ชมกันครับ ก็จะเห็นว่าจะมีตั้งแต่ทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยนะครับไปจนถึงฝั่งขวามือ ทุกตัวเนี่ยนะครับเป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้านะครับอัตโนมัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าทำหน้าที่ในการแก้ปัญหานะครับในเรื่องของไฟตกนะครับไฟเกินนะครับหรือว่าไฟที่มาไม่สม่ำเสมอ ซึ่งอาการที่พวกเรานะครับทุกคนเนี่ยหรือว่าคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เคยได้ยินมาเนี่ยอาการไฟตกนะครับก็คือว่า พอเวลาเราเปิดไฟแล้วเนี่ยนะครับไฟเนี่ยบางทีก็หรี่บ้างนะครับบางทีก็สว่างบ้างนะครับอันนี้เนี่ยแหละครับเป็นอาการเบื้องต้นครับที่เราสามารถที่จะสังเกตนะครับได้ง่ายๆว่าที่บ้านเนี่ยไฟตก ซึ่งเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับก็จะทำหน้าที่ในการที่จะ แก้ไขนะครับไฟที่เข้ามาเนี่ยนะครับที่มีอาการไฟตกเนี่ยนะครับปรับขึ้นมานะครับให้เหมาะสมกับเครื่องใช้ไฟฟ้าของเรานี่เอง ซึ่งถ้าเกิดเราเข้าไปดูนะครับรายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมจะเจาะลึกนะครับในแต่ละรุ่นเนี่ยให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกทีนะครับแต่เดี๋ยวเรามาชมเบื้องต้นกันก่อนครับว่าในแต่ละตัวนะครับที่เอามาโชว์เนี่ยคืออะไรนะครับหลายๆท่านคงอยากที่จะรู้แล้วนะครับ เริ่มจากตัวทางซ้ายมือของคุณผู้ชมนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับคือเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติขนาด สิบเค นะครับซึ่งสามารถที่จะเปิดใช้งานได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย นะครับตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คือว่าสามารถที่จะต่อนะครับเพื่อที่จะคอยปรับนะครับแรงดันไฟฟ้าให้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่บ้านเนี่ยทำงานได้อย่างปกติ ซึ่งแน่นอนครับเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าที่ดีนะครับก็จะต้องทำงานด้วยไมโครโปรเซสเซอร์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตัวนี้สามารถที่จะจัดการนะครับไฟฟ้าที่เข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไฟตกไม่ว่าจะเป็นไฟเกินเนี่ยนะครับให้ระดับไฟฟ้าเนี่ยนะครับเหมาะสมกับเครื่องใช้ไฟฟ้าของคุณ แล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับออกแบบมาได้อย่างสมบุกสมบันนะครับแล้วก็ไม่มีพัดลมนะครับระบายความร้อนธรรมชาตินะครับซึ่งคุณสมบัติที่ดีเนี่ยนะครับก็ยัง อยู่นะครับกับเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ตัวถัดไปนะครับสำหรับสามรุ่นนี้นะครับที่ สวยงามนะครับแล้วก็เป็นที่คุ้นกันนะครับหลายๆท่านจะคุ้นทางด้านทางขวามือสุดนะครับก็คือเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าที่ใช้สำหรับ เครื่องปรับอากาศนะครับหรือว่าเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าหรือเครื่องแก้ไฟตกสำหรับแอร์นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับข้อดีของเขาเนี่ยก็คือว่าการที่เราดีไซน์นะครับออกแบบมาเป็นแบบ distribution architecture การออกแบบเป็นแบบ distribution architecture เนี่ยก็คือว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้านะครับอัตโนมัติที่มีขนาดที่ใหญ่ นะครับซึ่ง ก็จะสิ้นเปลืองนะครับในเรื่องของเออไม่ว่าจะเป็นการจัดซื้ออุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก installation material นะครับพวกสายไฟนะครับหางปลานะครับหรือตัว อุปกรณ์สวิตช์ต่อพ่วงต่างๆซึ่งก็จะต้องใหญ่ตามไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าตัวนี้เนี่ยนะครับสำหรับเครื่องปรับอากาศเนี่ยสามารถที่จะติดนะครับคู่กับเครื่องปรับอากาศได้เลยนะครับซึ่งคุณผู้ชมนะครับน่าจะได้เห็นนะครับตาม Facebook ของ ดร. Green นะครับตาม ไลน์นะครับไทม์ไลน์ของ ดร. Green ผู้ที่ติดตามเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าตัวนี้นะครับจะมีภาพเลยที่ติดคู่กับเครื่องปรับอากาศหรือติดคู่กับแอร์ นะครับซึ่ง ถ้าเกิดเราสรุปนะครับตอนนี้เนี่ยก็คือว่าเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับ ทุกรุ่นเลยเนี่ยนะครับก็คือทำงานด้วยตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะปรับนะครับกระแสไฟนะครับหรือว่าปรับ ไฟฟ้าเนี่ยนะครับที่เข้ามาเนี่ยให้เหมาะสมกับเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดเราดูนะครับเราดูแล้วเนี่ยนะครับตัวนี้นะครับสำหรับเมนนะครับแล้วก็สามตัวนี้สำหรับแอร์ซึ่ง หลังจากที่ติดตั้งแล้วเนี่ยนะครับก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปคอยกดสวิตช์นะครับไปเลือกสวิตช์นะครับว่าคุณจะทำงานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรนะครับเพราะว่าเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าทุกรุ่นนะครับทำงานควบคุมการทำงานด้วยไมโครโปรเซสเซอร์นะครับซึ่งไมโครโปรเซสเซอร์นะครับมี ความฉลาดนะครับแล้วก็มี ความสามารถนะครับในการที่จะคำนวณแล้วก็จัดการนะครับตัวโหลดนะครับหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดต่างๆแล้วก็ทำงานได้อย่าง ดีนะครับทำงานได้อย่างปกติ ซึ่งถ้าเกิดเราเห็นนะครับตัวตรงกลางเนี่ยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับที่ผมนำมาให้ดูสองรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าสำหรับ เครื่องปรับอากาศนะครับเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าสำหรับเครื่องปรับอากาศสองรุ่นนี้เนี่ยนะครับถูกดีไซน์ออกมาให้เหมาะสมกับเครื่องปรับอากาศที่เป็นแบบ อินเวอร์เตอร์นั่นเองนะครับ แน่นอนครับ ดร. Green นะครับเรามุ่งที่จะดีไซน์นะครับอุปกรณ์นะครับให้มีความชาญฉลาดมากขึ้นนะครับให้เข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับของทุกๆท่านได้ง่ายขึ้น ซึ่งถ้าเกิดเราได้ติดตามนะครับเราได้ introduce หรือว่าแนะนำ architecture นะครับที่เรียกว่าเป็น distribution architecture ซึ่ง ก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นที่อินเดียนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เมืองไทยนะครับไม่ว่าจะเป็น ในพื้นที่นะครับภูมิภาคเอเชียนะครับของเรานะครับหรือว่าเป็น Southeast Asia นะครับก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับซึ่ง สิ่งที่มาช่วยนะครับแก้ปัญหาให้ลูกค้าเนี่ยก็คือว่าในพื้นที่ที่ไฟตกนะครับในพื้นที่ที่ปลายสายนะครับเขาเคยที่มีประสบปัญหานะครับใช้เครื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ได้นะครับบางทีก็สูบน้ำไม่ได้บางทีก็เปิดแอร์ไม่ได้นะครับบางทีก็เปิดทีวีไม่ได้เนี่ยสามารถที่จะสูบน้ำได้นะครับทำงานได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับสามารถเปิดแอร์ได้นะครับ ทำงานได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับซึ่งก็ปล่อยให้เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้านะครับทำงานอย่างอิสระนะครับด้วยตัวเองนะครับซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยการทำงานอย่างอิสระนะครับก็มาพร้อมด้วยคุณสมบัตินะครับในเรื่องของความปลอดภัยนะครับหรือว่า safety นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นในคุณสมบัติในเรื่องของ high cut นะครับ low cut protection นะครับซึ่งก็คือว่าถ้าเกิดมีไฟที่สูงเกินไปนะครับหรือไฟที่ต่ำเกินไปเนี่ยนะครับเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติพวกนี้นะครับก็จะทำการตัดนะครับเพื่อที่จะรักษาความปลอดภัยนะครับให้ เครื่องใช้ไฟฟ้าของเรานะครับแล้วก็ ทรัพย์สินของเรานะครับหรือว่า ทุกๆอย่างนะครับที่ สามารถที่จะเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าไฟที่เข้ามานะครับบางทีก็เป็นไฟที่สูงนะครับบางทีก็เป็นไฟที่ต่ำแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับที่มีอยู่นะครับในคุณสมบัติของเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าถ้าเกิดเราพูดถึง safety เนี่ยก็คืออะไรครับที่ขาดไม่ได้ตัว over นะครับ temperature protection นะครับก็คือว่าในกรณีที่มีอุณหภูมิที่สูงเกินไปนะครับเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับก็สามารถที่จะ หยุดทำงาน นะครับหยุดทำงานแล้วหลังจากที่อุณหภูมิเนี่ยกลับมาปกตินะครับก็ทำงานใหม่นะครับซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าบางบางทีนะครับเราก็ จะมีเคสนะครับจากลูกค้าเนี่ยนะครับบางท่านเอาไป ใช้งานกลางแดดนะครับซึ่ง บางทีเนี่ยนะครับอย่างที่เราได้แนะนำนะครับว่าเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้านะครับพวกนี้นะครับเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็น indoor นะครับไม่ใช่ outdoor แต่ว่าบางท่านเนี่ยเอาไปใช้ outdoor พอเอาเอาเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้านะครับไปตากแดดนะครับอุณหภูมิก็สูงนะครับพออุณหภูมิสูงปุ๊บก็ตัดเองนะครับตัดการทำงานเองเพื่อรักษาความปลอดภัยแต่พอเอากลับไปนะครับที่บ้านวางไว้ในร่มเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าตัวนี้ก็สามารถที่จะกลับมาทำงานตามปกติได้ เห็นไหมครับว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเป็น ความละเอียดนะครับแล้วก็รอบคอบในเรื่องของการออกแบบการดีไซน์นะครับนอกจากจะมีคุณสมบัตินะครับที่ปรับไฟได้รวดเร็วแล้วนะครับก็ยังมีความปลอดภัยด้วย ซึ่งนะครับเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าสำหรับแอร์นะครับสองรุ่นนี้เนี่ยนะครับจะทำการปรับแรงดันไฟฟ้าให้เหมาะสมกับแอร์ที่เป็นแบบอินเวอร์เตอร์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้านะครับที่ใช้นะครับกับอินเวอร์เตอร์นะครับคุณสามารถที่จะเลือก สอง รุ่นนี้ได้ ถ้าคุณมีแอร์นะครับที่เป็นแบบเอ่อโรตารี่นะครับที่เป็นแอร์ที่ไม่ใช่อินเวอร์เตอร์เนี่ยนะครับคุณก็สามารถเลือกใช้เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้ารุ่นนี้ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดคุณต้องการที่จะใช้เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้า เพื่อที่จะควบคุมทั้งบ้านเลยนะครับหรือว่าควบคุมโหลดขนาดใหญ่นะครับคุณก็สามารถที่จะเลือกใช้ขนาด สิบเค ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่เราออกแบบมาเนี่ยนะครับก็คือเราเพิ่มนะครับความฉลาดในการที่จะปรับแรงดันไฟฟ้าเนี่ยนะครับให้อยู่ใกล้เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับแล้วก็กระจายความเสี่ยง ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าที่ขนาดใหญ่นะครับเพื่อที่จะ ควบคุม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการลดนะครับสิ่งที่เราเรียกว่า single point of failure นะครับ single point of failure เนี่ยนะครับก็คือว่าถ้าเกิดเรามีเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าขนาดใหญ่เลยนะครับพอเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าขนาดใหญ่เนี่ยมีปัญหานะครับก็จะทำให้อะไรครับ เครื่องใช้ไฟฟ้า ใช้ไม่ได้เลยนะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่านะครับเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าสำหรับแอร์เนี่ยนะครับใช้สำหรับตามรีสอร์ทนะครับตามบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าไฟ main นะครับที่เข้ามาเนี่ยนะครับเป็นไฟที่ตก เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าสำหรับแอร์ก็ยังทำงานได้ นะครับรีสอร์ทหรือว่าโรงแรมนะครับก็ไม่จำเป็นที่จะต้องติดเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าขนาดใหญ่ เพื่อที่จะดูแล แอร์ทุกห้องนะครับหรือว่าทุก รีสอร์ทนะครับที่ คุณผู้ชมนะครับหรือว่าลูกค้าทุกท่านเนี่ยมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้นะครับเป็นสิ่งที่ช่วยลดนะครับในเรื่องของ single point of failure นะครับลดเรื่องค่าใช้จ่ายในการติดตั้งนะครับลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของ installation material หรือว่าพวกพวกค่าสายไฟนะครับซึ่งแน่นอนครับสายไฟที่ใหญ่นะครับก็มีราคาแพง แล้วก็เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้านะครับอัตโนมัติรุ่น สิบ เค นะครับหรือเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าสำหรับแอร์นะครับดีไซน์แบบระบายความร้อนด้วยธรรมชาติ การระบายความร้อนธรรมชาตินะครับทำให้ไม่ต้องใช้พัดลม นะครับพอไม่ใช้พัดลมนะครับอายุการใช้งานก็ยาวนานขึ้นนะครับ หรือว่า mean time between failure เนี่ยมีค่ามากขึ้นนะครับ พัดลมนะครับอย่างที่ผมบอก อย่างที่ผมเรียนทุกท่านทุกครั้งเนี่ยนะครับก็คือว่าพัดลมเนี่ยนะครับหลังจากที่ทำงานแล้วเนี่ยนะครับก็จะบางทีก็จะเป็นตัวที่ทำให้เปลืองไฟนะครับแล้วก็ทำให้อายุการใช้งานสั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าที่ดีนะครับต้องไม่มีพัดลมนะครับแล้ว จอนะครับแสดงผลนะครับของเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าทั้งสามรุ่นนี้เนี่ยนะครับก็เป็นแบบดิจิทัลนะครับเป็นการทำงานนะครับที่แสดงสลับนะครับ Input นะครับไฟเข้าแล้วก็ Output ไฟออกนะครับสลับกันนะครับแสดงให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นถึงสถานะการทำงานแล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะบอกสถานะนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟที่เข้ามาเนี่ยต่ำเกินไปนะครับก็ช่วย ตัดนะครับไฟที่เข้ามาสูงเกินไปก็จะช่วยตัด แต่แน่นอนครับเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าของ Doctor Green เนี่ยนะครับก็ออกแบบมาให้สามารถที่จะปรับแรงดันไฟฟ้าได้อย่างคุ้มค่า หรือว่า cost per volt ที่มีค่าที่ดีมากนะครับมี cost per volt ที่มีค่าที่ดีมาก ซึ่งเครื่องตัวนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้ารุ่น สิบ เค วี เอ เนี่ยนะครับก็จะรองรับไฟที่ตกต่ำถึง หนึ่งร้อยสิบ โวลต์เลยทีเดียวนะครับไฟที่ตกขนาด หนึ่งร้อยสิบ โวลต์เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะปรับขึ้นมาได้ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถที่จะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับในการที่จะดำรงชีวิตประจำวันนะครับได้ตามปกติ ซึ่งอันนี้นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่หลายๆท่านนะครับก็ได้แชร์นะครับซึ่งเราก็ได้รับอนุญาตนะครับหลายๆเคสให้มาแชร์ทาง YouTube นะครับแล้วก็ในเรื่องของ distribution architecture นะครับเราพยายามที่จะผลักดันนะครับในเรื่องของ distribution architecture นะครับให้ใหม่ขึ้นไปอีกนะครับเพิ่มความ smart เข้าไปที่ใน edge นะครับใน edge เอ่อ access หรือว่า edge เอ่อ utilization ของลูกค้านะครับมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ architecture เดิมนะครับหรือว่าสถาปัตยกรรมเดิมเนี่ยนะครับตอนนี้ถูกเปลี่ยนไปนะครับทำให้คุณเนี่ยลงทุนต่ำลงนะครับมีไฟฟ้าใช้นะครับที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือชีวิตเนี่ยสบายสะดวกสบายมากขึ้น เพราะว่าอุปกรณ์เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าทุกรุ่นนะครับทำงานแบบอะไรครับแบบ SON นะครับก็คือเป็น self organized and non intervention ก็คือว่าเป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าที่ทำงานด้วยตัวเองนะครับคุณไม่จำเป็นที่จะต้องคอยเลือกสวิตช์นะครับคอยสับสวิตช์อะไรต่างๆนะครับตามเครื่องใช้ไฟฟ้าที่คุณจะใช้ อันนี้ไม่ต้องนะครับเพราะว่าเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าทุกตัวนะครับก็สามารถที่จะตัดสินใจนะครับทำงานนะครับด้วยไมโครโปรเซสเซอร์นะครับได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ที่สำคัญนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าตัวที่เป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าสำหรับ main นะครับอีกทีหนึ่งนะครับก็คือออกแบบมาให้ทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับตัว terminal ทางด้านหลังเนี่ยนะครับออกแบบมาอย่างมีขนาดใหญ่นะครับมีสายไฟเส้นใหญ่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับตอนที่รีวิวเจาะลึกนะครับในแต่ละตัว ซึ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบนะครับก็สามารถที่จะกดไลค์นะครับกด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับและเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับเจาะลึกทีละตัวครับว่าในแต่ละรุ่นนะครับในแต่ละตัวเนี่ยนะครับเขามีคุณสมบัติพิเศษนะครับมีฟีเจอร์พิเศษอย่างไรนะครับแล้วก็น้องใหม่นะครับตัวที่มีรูปร่างหน้าตาสวยงามเลยเนี่ยนะครับหรือว่าบางท่านนะครับอาจจะแอบเห็นแล้วนะครับตามเอ่อ YouTube นะครับหรือตาม Facebook นะครับหรือตาม ไลน์ Timeline เนี่ยนะครับตัว Arizer นะครับหรือ Arizer เนี่ยนะครับก็เป็นทั่วตัวที่ออกแบบมาได้อย่างสวยงามนะครับถ้าเกิดติดตั้งกับเครื่องปรับอากาศนะครับหรือแอร์เนี่ยก็สามารถทำงานได้อย่างดีนะครับช่วยถนอมแอร์ด้วย ครับก็สำหรับวันนี้นะครับสำหรับวิดีโอในตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็ขอฝากนะครับเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้านะครับที่เป็นอันดับหนึ่งนะครับของอินเดีย หรือว่าบางท่านจะเรียกว่าเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับหม้อเพิ่มไฟหม้อดูดไฟหม้อดึงไฟนะครับหรือว่าเครื่องแก้ไฟตก นะครับ ให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับให้เลือกใช้นะครับตามการใช้งานนะครับแล้วก็ช่วยทำให้ คุณภาพชีวิตนะครับดีขึ้นแล้วก็ใช้ชีวิตได้สะดวกสบายมากขึ้น สำหรับวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามครับและเดี๋ยวพบกันนะครับในการเจาะลึกในแต่ละเครื่องปรับแรงดันอัตโนมัตินะครับว่ามีคุณสมบัติอย่างไรสำหรับวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ